เฮ้ย ที่นี่เกิดอะไรขึ้นวะ
หืม
ไออูโน่มันอยู่ไหม
ใครว่าอูโน่ ถ้ามันไม่ได้นอนอยู่ข้างล่างเนี้ย กูก็คงไม่เคยเจอมันหรอก
เอาไงดีวะ ไอเหงือก
ที่นี่เละชิบหายเลยว่ะ เฮ้ย ตำรวจมาแล้วว่ะไอ้จัน รีบหนีจากที่นี่กันก่อนเว้ย แม่งมีคนตายด้วยเนี่ย
เออ ไปกันเว้ย พวกเรากลับ ไปกันเว้ยพวกเรา พรุ่งนี้ค่อยมากันใหม่เว้ย
เฮ้ยวุ้นเป็นไงบ้างวะเพื่อน
เอ้ยไอ้เติร์ดเหรอวะ
ใช่แล้วเพื่อนกูเอง มึงเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นมาบ้างแล้ว
เพิ่งได้สติเนี่ย
กูกับไบโลไปแก้แค้นให้มึงแล้วเพื่อน คนที่ทำให้มึงเจ็บขนาดนี้ คือไอ้เบิร์ดกนกใช่ไหม
ใช่แล้วเติร์ด มึงไปทำยังไงกับมันวะ
ไอโลยิงมันตายไปแล้ว พวกกูแก้แค้นให้มึงแล้วนะเพื่อน
เฮ้ยขอบใจมากเลยนะเพื่อน
ถึงกูอยากจะแก้แค้นมันด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่เป็นไรแล้วแหละ ขอบใจพวกมึงมากนะเพื่อน
เออ มึงนอนพักเถอะ พวกกูไม่รบกวนละ เอ้ยไอโล ไปกันเถอะว่ะ ไอ้วุ้นมันพักบ้าง
เอ้ยไปกันเว้ย
มานานแล้วเหรอวะไอ้หวา
เพิ่งมาเมื่อกี้เองครับ
พวกกูไปแก้แค้นให้กูมาแล้วนะเว้ย
จริงเหรอครับพี่ เห็นว่าพวกนั้นเป็นพวกมาเฟียเลยนะ
จริงสิวะ นัดเดียวก็จอดแล้ว ว่าแต่ตอนนี้ พวกไอ้เบิร์ดมันไปอยู่ที่ไหนกันวะ
อ้าว นี่พี่ไม่รู้เหรอ ไอ้เบิร์ดมันโดนยิงตายแล้วครับ ผมก็ไม่รู้อะไรมาก
เฮ้ย จริงเหรอวะ ทำไมพวกกูไม่รู้เลย
เพื่อนผมเพิ่งโทรมาบอกเมื่อกี้เอง
ไอ้เบิร์ดตายแล้วเหรอวะ ถึงว่างานศพเพื่อนมาแท้ๆยังไม่เห็นหัวมันเลย
เห็นว่ามันอยู่กับพวกไอ้กัปตัน
พวกกัปตันช่วยอะไรมันไม่ได้เลยเหรอวะ คนที่ลงมือมันเป็นใครกันวะ
เห็นว่าเป็นพวกประชาชื่นครับพี่ บุกมายิงถึงในถิ่นเราเลย
พวกประชาชื่นเหรอวะ
ใช่พี่ เราจะทำยังไงกันดี มันจะมาฆ่าผมปะเนี่ย ผมกลัวครับ พี่ทิว
มึงจะกลัวทำไมวะ เมื่อความตายมาถึง มึงก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้ว ที่สำคัญคือ มันมาหยามพวกเราถึงขนาดนี้ ยังจะกลัวมันอยู่อีกเหรอวะ
ใช่พี่ ผมคงไม่มีความกล้าพอ
พวกประชาชื่นมันจะเท่าไหร่กันวะ มึงจะไปโกงมันทำไม ไปกระทืบมัน เดี๋ยวกูพามึงไปด้วย ไปกับพวกกูนี่แหละ
ก็ได้ครับพี่
งั้นก็ไปกันคืนนี้เลย พวกมึงก็อย่ากินเหล้ากันเยอะนะเว้ย แดกข้าวฟรีกันให้อิ่ม เดี๋ยวกูพาไป